เรากำลังขับรถไปที่โรงแรม Cosi จังหวัดกระบี่นะคะ มาถึงโรงแรมแล้วเราก็ทำการเช็คอิน แล้วก็เลือกอาหารเช้ากันก่อนเลยค่ะ
นี่ค่ะหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์เข้ามาแล้ว
เองยุงมันเข้ามา
อ้าวนา อันนี้เป็นแบบเหมือนแบบ backpacker เนาะ เสร็จตรงนี้ ดูตู้เย็นตู้เย็น อันนี้โทนสีน้ำเงิน ตู้เย็นน่ารักดีอ่ะ
อืม
อืม ที่เสียบ ยู เอส บี ได้เลยที่นี่ดี ไม่ต้องมีหัวค่ะ
สองฝั่งเลยไหมสองฝั่งเลยค่ะ
สองฝั่งนี่ก็มีอ๋อ
นี่นี่ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันช่องเสียบ
เออ วิวอะไรเอ่ย not view ไม่มีวิวอะไรเลย
วิวตึก
วิวตึก เหมือนอารมณ์เหมือนนอนคอนโดอ่ะ
เออใช่
อืม โอเค
แต่ว่าได้อยู่ในเมือง
ได้อยู่ในเมืองค่ะ วันนี้เราจะท่องเมืองกัน อืมผ้าเช็ดตัว ห้องน้ำ อุ๊ย
ให้ดูกระจก
ว้าว นี่กระจก อันนี้กันฝ้าค่ะ ดีมากเลย
อันนั้นปิด
นี่ปิดไฟ นี่ ว้าว โอเคนะสำหรับราคาประมาณอ่ะแปดร้อยบาท
นี่แปดร้อยเนี่ย
นี่แปดร้อยค่ะ
โอ้พระเจ้า
แปดร้อยได้อยู่ในเมือง
โคตรคุ้มเลย
คุ้มมาก
เออ
แล้วก็มื้อเช้ามันจะมี นี่นี่นี่ อะไรนะ breakfast breakfast ของเขาจะเป็นแบบ มันไม่ใช่เป็นไลน์บุฟเฟ่แต่เป็นแบบเหมือนอาหารกล่อง ซึ่งมีเมนูแบบสปาเกตตี้อะไรเงี้ยแบบเออ แบบฝรั่งกินได้นี่ฝรั่งก็เยอะอยู่นะ One day voucher มีสระว่ายน้ำด้วย อืม แล้วก็คาเฟ่เขาเปิดทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยใช่ไหม
ใช่
สระว่ายน้ำปิดสี่ทุ่ม แล้วก็มีฟิตเนสด้วย
ถูกต้อง
อืม ก็โอเคนะสำหรับใครที่แบบอยากมาอยู่ในเมือง
yeah
เออ สักวันหนึ่งสักคืนหนึ่งก็โอเค
เอา
ตรงนี้ส่วนของด้านหน้าโรงแรมนะคะ ตรงแถว front นะคะ ก็จะมี ให้ซื้อของนะคะ ตั้งแต่เบียร์ มาม่า หรือว่าขนมขบเคี้ยว มี ไมโครเวฟให้ อุ่นข้าวด้วยนะคะ beverage เครื่องดื่มก็มีค่ะ ชากาแฟที่นี่เขาก็มีให้กดเหมือนกันนะคะ ส่วนขนมเบเกอรี่โดนัท ครัวซอง อันสามารถซื้อได้นะคะ ชิ้นใหญ่มากค่ะ มีหลายรสชาติด้วย ชีล่าลองอันนั้น คล้ายๆกับ Krispy Kreme ค่ะ รสอื่นไม่ได้ลอง เพราะว่าชิ้นมันใหญ่เกินไป อืม ลองกันได้นะคะ
ซื้อฝากลูก ต้องเทียบกับอะไรว่าโดนัทยักษ์เนี่ย
ใหญ่มา
ใหญ่ จริง
ว้าว เอ๊ะ อืม
ค่ะ อันนี้เป็นภายนอกโรงแรมนะคะ ก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปแบบชิคๆเยอะแยะไปหมดเลย ตรงถนนเนี่ยค่ะ ตรงนี้คนก็นิยมมาถ่ายรูปกัน นี่ชิคมากเลย ดูวิวสวยมากเลยค่ะ มาถึงวิวข้างบนนะคะ ก็จะมีที่สระว่ายน้ำให้ถ่ายรูปวิวภูเขาค่ะ สวยมากเลยใช่ไหมล่ะ ค่ะ แล้วก็ตัดมาที่ตอนเช้านะคะ เรามากินมื้อเช้ากันที่หยวนเป่าติ่มซำค่ะ อันนี้คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะออกแบบตกแต่งดูแบบไทยๆโบราณโบราณนิดนึง แล้วก็ผสมผสานกับอ่าแบบจีนๆนะคะ นี่นี่นี่ เรามากินมื้อเช้ากันที่นี่ละกันเนาะ
สวัสดี
นี่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหยวนเป่าติ่มซำ
หยวนเป่าติ่มซำที่กระบี่นะคะ
นะครับผม เราก็จะ
สามารถหยิบได้เลย
อ๋อนี่ไงค่ะ
ไหน หยิบผ่านจากตรงนี้เหรอ
หยิบถาดเขียนเบอร์โต๊ะที่นี่ค่ะ
เขียนเบอร์โต๊ะ โต๊ะยี่สิบป่ะ
โต๊ะยี่สิบ
มีกุ้งด้วยนะ
อุ๊ย
อะไรอ่ะ
อันนี้แมงกะพรุนขอหน่อย
อ๋อ
อ่า
มีลูกลูกฟุตเป็นแบบลูกบอลเลย เอา
อันอันนี้อะไรวะเนี่ย ไม่อะเอา
ดูดิดูบะหมี่เวกัสดิ
ได้เหรอ เออมีบะหมี่เวกัสด้วยนะ
จิ๋วมาก เนี่ย เออน่าจะประมาณยี่สิบนะคะยี่สิบ สองท่านนะคะ ค่ะ
แล้วเอานี้ไหมคะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไม่เอา
โอเค
โอ้มีกุ้งด้วยเพราะพ่อดูดิ
โอ้ เอาไหม
แล้วก็มีอย่างนี้ด้วย
เอาแบบแบบผ่าอ่อนไหม
ขาเอาก็ได้อะ
เอาไหม
เอาเอาก็ได้
เอา
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
กั้งก็มีนะ
ไหน
วินี่ไข่ปลาเรียวเซียวตัวเอง
เอาดิ
เออกินแปลกๆดีว่ะ
เอาเอาเอา
ไข่ปลาเรียวเซียว
เอาลองมาหนึ่งก่อน
นี่ เอ้ยอันเนี้ย
เอามา
ว้ายเกือบ
ขนมจีบไหมโอ้โหขนมจีบไส้ทะลักมากเลยค่ะ
เออ
ไม่มีไข่เค็มด้วย อันนี้ขายยังไงคะ
เข่งสามห้าค่ะ
อย่างละสามห้าและอันเนี้ยเหมือนกัน
อันนี้มีหลายราคาค่ะ ถ้าเป็นเนื้อปลานี่สี่ห้าขึ้นไป
อ๋อ อ๋อ
นี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นแมงกะพรุนจ้ะ
เอาแล้วอันเนี้ย
อันนั้นเป็นยำ
อ๋อยำ
ยำแมงกะพรุน อันนี้แมงกะพรุนสดจ้ะ
อ๋อ อ๋อ เอ้ยเมื่อกี้เห็นมีกั้งหายไปแล้ว
ปลากั้งนี้ค่ะ
อ๋อ
มีนั่นนอน
ตัวเดียว
อ๋อก็เป็นกั้งนึ่งธรรมดาใช่ไหม
เออแม่เอาดีกว่า
อ่าไม่เอาดีกว่าแล้วเรากินบ่อยแล้ว
อืม อันนี้เอาหนมขนมจีบเอาอะไรบ้าง
มีกุ้ง มีปู มีหมูค่ะ หมูไข่แดงค่ะเก๋าปลาเก๋าไส้กุ้ง
น้ำเก๋า
อุ้ยปลาเก๋า
ใช่
ไส้กุ้งเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ นั่นเป็นกุ้งแม่น้ำ
อ่า อันนี้เท่าไหร่คะ
แม่น้ำอันนี้กุ้งแม่น้ำ
มันแล้วแต่ไซส์อะค่ะ
แล้วแต่ไซส์
ใช่ ถ้าไซส์ใหญ่ก็แพงสักนิดนึง
แล้วอันนี้เท่าไหร่ไม่รู้
อ๋อ อืม
ไม่รู้ถามก่อน
อ๋อต้องชั่งเหรอ มันเป็นกุ้งแม่น้ำ
อ๋อ
อ๋อแปดสิบห้าบาทจ้ะ
ห้าบาท
ไม่เอาเดี๋ยว
เออ
เพราะว่ากินกุ้งแม่น้ำ
อะไรอีกปะ
เดี๋ยวนะ
อะไรอีกปะ
ถุงนี้ใช่ไหม
เอานี่ไงพวก
ที่นี่เขามีน้ำจิ้มให้เลือกเยอะเหมือนกันนะ นี่หลายๆอย่างเลย มีจิ๊กโชว์ มีพวกแบบ ซีฟู้ดแซ่บๆต่างๆ เราก็เลือกปรุงได้เลย
ร้านนี้เขาก็มีของทอดด้วยนะคะอุ๊ย
เอาบากุเตะ
ข้าวหยกข้าวหยกคืออะไรคุณคุณ
ข้าวเตะอันติ
ไข่กระทะ
ครับผมโอเค
ขิงทอง
น่าจะพอแล้วแหละ
เยื่อไข่ผลดาว
หนึ่ง อ๋อ
อ่าได้ได้
เอาน้ำแข็งเปล่า
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน
ร้านเอ่อติ่มซำ
หยวนเป่าค่ะ
หยวนเป่าติ่มซำ
ค่ะอยู่ที่กระบี่นะคะ
แย่ยังอยู่กระบี่อยู่
ยังอยู่กระบี่อยู่นะคะคลิปนี้เป็นเป็นแบบติ่มซำแนวไหน
เออเป็นติ่มซำใช่มีมีความจีนผสมผสานกับพวกคือมีติ่มซำแปลกๆอย่างเช่นเมื่อกี้ที่เขาเห็นนะ
จีนจีนเนาะ อ่า
มีกั้งมีแมงกะพรุน
มีกุ้งตามน้ำหนักด้วย
และ เออและที่ยิ่งแปลกกว่านั้นคือมีไข่ปลาเรียวเซียวด้วย
เออเอ้ยอีกเมนูสิ
<laughs> เออ
อ่า เราก็ไปหยิบหยิบตามเขาเรียกอะไรนะที่ถาดใช่ไหมเออหยิบใส่ถาด
อืม
ข้าวยำก็มี
ใช่คือบรรยากาศร้านก็จะแบบโปร่งๆหน่อยจีนๆโปร่งๆคนนั่งแบบสบายๆลมเย็นๆอืม
จีนจีนอะแนวแนวจีนจีนเนาะอืม เขามีข้าวต้มปลาข้าวอะไรอย่างงี้ด้วยนะแชร์กึ้มเนี่ยอะไรวะ
เออมีพวกข้าวต้มด้วย
แล้วก็มีพวกแบบของทอด
เออเว้ย
อืม มีอะไรแปลกๆเยอะแยะเลย
อืมใช่
อืมมาลองกันได้นะคะเดี๋ยวเรารอดูกันว่าจะจะมีอะไรมาบ้าง
โอเค
อ่าหยิบไปเยอะอยู่ อ่ะอ่ะอ่ะเขามีน้ำชาเลี้ยงด้วยนะนี่ ชาจีน อืม ร้อน <laughs> ต้องอย่างนี้ปะ
ไม่ใช่นะนั้นโซจู
เอาเอานั้นโซจูอ๋อ
เออ
ถนัด โอเค
เออรออาหารกัน
มาแล้วค่ะ
มาแล้วครับติ่มซำที่เราสั่งไปก็
อืมร้อนร้อนร้อน อู้ อุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ อ่า
เข้ามา จิ้มเข้ามา น้ำจิ้มเข้ามา แล้วก็น้ำชา
อันนี้อะไรวะ
เขาหยิบมาตั้งแต่แรก
มันคืออะไร
คล้ายๆเกี๊ยวปลาอยู่ข้างใน
อืม
เอาละชิชิล่า
อู้
ชิล่าชิมอะไรให้ดูหน่อย
ทานซ้ำจิ๋ว ให้ทายชิล่าอยากชิมอะไรก่อน
ที่อยากกิน ไข่ปลาเรียวเซียวมั้ง
ตึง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 อ่ะไข่ปลาเรียวเซียวก็ได้
อยู่ไหนวะ อ๋อนี่นี่
ตอนแรกไก่ไก่จะยืมฮะเขาอ่ะ
อ๋อเป็นยำนะเนี่ยเนาะเหมือนยำ
อืม อร่อยอ่ะ
อ๋อเหรอเออเออ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอร่อยดี
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะมันเป็นยำเลย
เออ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอมาลองจิ้มน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มมีอยู่สี่ชนิด
เอออะไรมั่งไม่รู้
อันนี้ไม่น่าใช่เดี๋ยวขอชิมก่อน
อันนั้นอันนั้นน่าจะเป็นคล้ายๆน้ำราดอะไรมากกว่า
น้ำราดอะไรไม่รู้อ่ะ
เขาเขาไอ้นี่มา
อันนี้น่าจะเป็นจิ๊กโฉ
อันนี้เปรี้ยวใช่ไหม
ใช่ถูกแล้ว
เออ
ส่วนที่เหลือเป็นซอสหวานใช่ไหม
อืม
อืม หวาน
อืม
หวานทั้งคู่เลยอันนี้
อ่า
สรุปจิ๊กโฉดีสุดละ
โอเค
กระเทียมไม่มีเหรอเนี่ย โอเค ลองเลยไหม
อุ้ยอันนี้ก็น่ากินอ่ะ
อ่าเปิดก่อนเลย
เนี่ยดูดิตัวเอง
อืม
อีแดม
เฮ้ยยังไม่ถ่ายรูปเลย
อ่าอันนี้ก็ได้ครับอันหนึ่งก็หมดขนม
ครับ ขอให้โชคดีบ่าวครับ
ร้อยหนึ่ง
ใบเดียวร้อยเดียวสองใบสองร้อย เป็นเลขชุดจ้ะ
สองใบ
อ๋อ
ตลกดีนะเธอ
ผมใช่ไหม
อารมณ์ดี
ไม่ไม่ดูจากในหนังไง
เธอตลก
เรื่องอะไรวะที่มันบอกว่า
เป็นโซน
friend zone ใช่
เป็นคนไม่เครียดตลก
ใช่ไหม
<laughs>
ที่เขาไปซื้อคอนดอมอ่ะแล้วบอ
น่ารัก
อ่า
กว่าร้อยหนึ่ง แล้วคนขายก็บอก
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ อย่างนี้
ร้อยเก้าสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบ
ใช่
ใช่ไหม
อารมณ์ดีไงก็บอกอยู่ไม่รู้จะเครียดไปทำไม
อ่า
สาธุ
โชคดีนะลูกบ่าวนะ
สาธุ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับบ่าว
ขอบคุณค่
พี่บ่าว
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ อ่ กำลังจะรีวิวอาหารอยู่ดีๆได้ลอตเตอรี่มาเฮ้ยตกลงกันก่อนอันนี้
ได้ลอตเตอรี่เฉย ว่าไง
อันนี้ทุกคนเป็นพยานนะคะถ้ามันถูกรางวัลที่หนึ่งคนละครึ่งเลย
มันเลยเหรอ
อุ๊ย
<laughs>
ไนท์ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไม่ มากิน
โอเค
นี่ แถมแถมปลาเอ้ยไม่ใช่แมงกะพรุน
อืม
อืม
เฮ้ยเขา
อืม
เขาต้องรีบกินแล้วว่ะเดี๋ยวมันหายร้อน
อืม อร่อยมาก
ดอนไนท์นี่จะกินช้าค่ะ
อืม และอันนี้
ตั้งกล้องแล้วกันขี้เกียจแล้ว
อะไรเนี่ย
อ่าเอ๊ะเหยียบหมา
แยมแยมแยมอืม
หาเก่านะคะอุ้ยอุ้ยตูดหลุด
อืม
จิ๊กโชว์อยู่ไหน
อืม
ไม่มีกระเทียมให้
อ๋อเทียมเจียวเหรอ
อืม อร่อยดีข้าวเก่าอร่อย
อืม
ยำไข่ปลาอืม
อืม
ลองชิมมันนี่ดิบักกุเต๋
มันยังคล่องไหม
ห้องแต่ว่ามันออกแบบหวานปลายอ่ะ
หวานไปหน่อย
หวานปลายนิดๆอันนี้อันนี้ดีกว่าอันนี้สรุปเป็นหมูหมูในกระดองปูใช่ไหม
เป็นหมูในกระดองปู
หมูในกระดองปูคืออันนี้หวานหกเลยโอเค
อืม
ก็ตามมาตรฐานติ่มซำทั่วไปนะ
อืม
มันก็จะมีอันเนี้ยที่แบบดูใหญ่ๆอ่ะเนื้อเนื้อแบบล้นๆเลยอ่ะพวกขนมจีบปูขนมจีบกุ้งอะไรเงี้ย
อืม อืม
ขนมจีบหมูหมูไข่เค็มก็น่ากิน
นี่เอ้ยปู เนื้อปูล้วนๆข้างใน อืม
นี่ส่วนอันนี้อุ้ยอันนี้หมูไข่เค็มสรุปจิ้มน้ำจิ้มไหนดีอันนี้ดีสุดเหรอ
เขาชอบจิ้มดีโซโดยส่วนตัว
เออเหมือนกันอืมอืม
อืม
อืมคำเดียวอืม
อืม อืม
ไข่เค็มเน้นๆอืม
แน่นมาก อืม อืม เขาว่าพวกขนมจีบเนี่ย ดี
อืม
ของทะเล
ดีอ่ะ
อืม
อืม
โอ้ไข่ปลาเรียวยังไม่ได้ชิม
อ้าวเหรอ
อืม
อร่อยอยู่นะ อืม
สองเม็ดไปเลย มันเป็นยำของตัวเอง
เป็นยำ
ไม่ต้องจิ้มไหม
เป็นยำอ่อนๆอ่ะ
อืม นี่ไข่ปลาเรียวเซียว ไม่ไม่เคยเห็นไข่ปลาเรียวเซียวมาเป็นติ่มซำมาก่อน
อืม
อืม ก็ไม่รู้จะจิ้มอะไร
คือจริงโฉนนั่นแหละอันนี้มันจะหวานนะน้ำจิ้มที่เขาให้มา
อืม
เอาไม่กินตีนเหรอเนี่ยตีนอะ
โอ้กินกินกิน
ตีนตีนอันนี้น่าจะของไนท์คนเดียว
กินตีนเป็ดเนาะ อืม
อะไร
อืม ไข่ปลาเรียวเซียว
อร่อย แปลกดี
ใช่ ตอนแรกนึกว่ากัดปุ๊บมันจะแตกแบบสลายไปเลยเปล่า มันมี texture ความหนึบอยู่เออ
กรึบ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 หนึบหนึบ อันนี้ขนมจีบกุ้ง
ได้ได้ได้ อ่าเขาช่วย อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค
อ่า แล้วก็จิ้มจิ๊กโฉ่วเหมือนเดิม อืม อืมเผ็ด อืมอร่อย
ขอตัวไปกินติ่มซำกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บาย
วู้